แล้วใหญ่เลือกลา แล้วของมึงอยากกินอะไร
มัน
ช็อกโกแลตปะช็อกโกแลต วานิลล่าแหละ แต่คาวเมื่อกี้ก็น่า
ถ้าโคบุรีดิ
ไม่อยากกินอ่ะ
สูบยาสูบยา
อยากกิน สูบยาสูบ
เอาใหม่อีกบ่
ชิ้นหนึ่ง
เอา
เอาใหม่อีกบ่
อ๋อบ่ต้องไหมเอาสวย
เอาบอกเอาไหมอีกไหม
เอาใหม่
อะไรนะ
เอาไหม
เอาใหม่อีกบ่
เอาใหม่
เอาไม้เอาไม้
I'm so sorry
เอาไหมบ่แม่นเอาไหม
บอกเอาไม่ไหมอีกอัน
บ่เอาไหม เอาไหม ภาษาลาวอ่ะไม่อ่ะ เอาน้ำซาบที่ก็เลยน้ำมันไม้ให้สาวบ่แซ่บ น้องจะบ่แซ่บ
พี่ไอ้ชื่ออะไรเจ้า
ใช่ถูกหรอ
พี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้อย
น้อยเดี๋ยวเขียนให้เลยในเน็ต พี่น้อย
ขอบใจละลาย
ต้องมาอยู่หน้าเลยนะ หน้าเช่าผมยาวหน้าเช่า
คิ้วสกิลอะไรมึงสกาย
คุกกิ้งคุกกิ้ง
เดี๋ยวจะแนะนำเลยพี่น้อย
ขอบใจละลายเด้อ
เอาคุณบุหรี่กูหลักอยู่ในกระเป๋า
ใน
บอกเอาไม่ ไม่เอาไม้ โอ้ยอาย
เป็นยัง
เอาเป็นยัง นั่งต่อ
บ่เอาไหม
กูอยู่นี่ละแต่งงานเสร็จขาย
ขายโรตี
โรตีละ ฝึกภาษากับฝึกโรตีกับพี่น้อย
พี่น้อยบอก มีหลายคน มักเยอะเนาะ
มักเยอะต้องเอาแน่ๆแม่เอาคนเดียวแม่เนาะ
เอาคนเนี้ยแหละ
เดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว
ดีที่สุด เนาะ
เนาะ
เนาะไม่สนุกเนาะรักเดียวใจเดียวเอา บนแม่งสอง เฮ้ยของนี้พี่เขารู้ว่าเราแกล้ง เดี๋ยวกินจริง บอกเป็นยัง
ให้เยอะเนาะ ที่ไทยนะ6 9 อันอ่ะ
เอาเลยก่อน
เนี่ย9 วง
9 วง
เอาถ้วยนี่มา
น้อยน้อยที่ไทยให้น้อย
ที่ไทยมันขายฟรี อันนี้มันขายแพง เนาะ
ที่ไทยก็40เนาะ
40 บาท
ถึงเหรอ
ถึงนะธรรมศาสตร์
ที่ทะเลอ่ะแพง100 นึงวะ100 นึงวะ
ขายบอนซื้อก็มีบอนแพงก็มีเนาะ อันนี้หันขั้นมาบ่เป็นเครื่องนำเข้านี่ก็สิขายถูกอยู่ อันนี้มันอันเดียวเจ้าของเอามาแต่ไทยหมด
อ๋อของ
สวยเนี่ย
อร่อยเดี๋ยวกินกันนี้ด้วย
อันนี้บ่ไหม้
ต้องกินตรงนี้ต้องกินตรงนี้
แล้วเหรอ มันเดี๋ยวกล้องมาถ่ายแล้วใช่ไหม จะได้ เขียนถูก
<laughs> ขอบใจ
และคอมเมนต์เนยถั่ว
อืม
เขียนมาหัว
เนยแหละ
อีกันดาหัว
ทำไมอะ
จะทำเหมือนไส้
ทำไมอ่ะ
เนยแข็ง
เนยแข็ง ก็ไม่มีเนยเหลวไง มีเนยแข็ง
โอ้โหแรง
พี่ฉันตาโกรธเหรอวะพี่ตาโกรธตอนไหนวะ
ไม่ได้โกรธมันจะ
หมั่นใจวะ
อย่าพูดเนยแข็งขอร้องขอร้องดีๆเป็นขึ้น อะไรที่ก่อร้านอ่ะจำได้ปะที่มันทำขนมมัน
อะไรนะ
เป็นพี่น้องเดียวว่ะ
หัวใจเป็นเพื่อนกัน
ใช่
เอ๊ะว่าลุงเสื้อคือเดียวกัน
เป็นพี่น้อง
ทีม
เสื้อทีมเสื้อทีม
เพื่อนใจที่ลาวเนี่ยเพื่อมาแอลเนี่ยพี่มาเพื่อมากินเนี่ย
มาอิน
ซื้ออยู่ไส
เชียงของเชียงของ
เจ้าของที่ไหน
ฝั่งไทยฝั่ง
ห้วยทรายห้วยทราย
ติดกับห้วยแก้ว
หนาวบ่อีกคน
หนาว
หนาวหนาวพ่อ
ที่บ้านเจ้าหนาวบ่
ไม่หนาวเลย
หนาว
บ่หนาว
ร้อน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 เนี่ย
ที่บ้านจะค่อยร้อนเริ่มหนาวเนาะบ้านจะค่อยเนาะ ที่วังเวียงเริ่มหนาวเนาะ
แมนแมนแมน แมนกี่บาทแมน
ได้แล้ว
แปดเท่าไร
8,000
8,000
8,000 8,000 กีบ
หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่ง
10 หมื่น
สองสาม
โอ้10 หมื่นมันเป็นแสนแล้ว
10 หมื่นน่ะเป็นแสนแล้ว
เพิ่มกินหน่อยดิ
มันถั่ว
ขอเบิ่งหน่อยว่า มะนาวใส่อย่างไร
เรียบแล้ว
เพื่อนถ่ายตอนช็อกโกแลตดิ
ข้างหน้าสด
เจ้าถ่ายให้หน่อยกูไม่มีแฟน
กูไม่มีกัดเหมือนกัน กูสำเนียงกู กลับบ้านไป
เรื่อยๆละ
ได้แล้ว
ไม่ไปเหนือที่นู่นไหน
นี่คือที่เหลือนี่คือ
เยอะๆเลยก็ได้
เป็นยัง
ชอบ
เป็นยัง
เป็นยัง
ที่เหลือคือกินยาก
คืออีฟิวอัดวิดีโอตลอดเวลา
จริงมาเนี่ย
คือลั่นไม่ลั่นนี่ไม่ถามกูเลย
นิ่งหรือเร็ว
เฮ้ยน่ากินเวอร์อ่ะ
ว้าว
ให้เยอะด้วยอ่ะ
เอเอเนี่ยนี่เนี่ย เข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
ให้หลาย
ให้หลายๆน่า
เพราะว่าหน้าฮักก่อน
ให้เอเอ
ให้เอเอ
เอเอเป็นวังเวียงเด้
เอเอ
ภาษาวังเวียงเลย
เอเอ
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 แล้วภาษาลาวปกติ
ภาษาลาวปกติหลาย
หลายๆอันนี้เอเอ
อันนี้ภาษาท้องถิ่น
แล้วน่ารักเอเอได้ปะไม่ได้
ได้
ได้น่ารักเอเอ
น่าฮักเอเอ
นี่จ้า นี่จ้า อุ้ย น่าช่วยกินด้วย
ไอ้เหี้ย
ด้วย
น่าเอาเอเอกินของก่อนเจ้าของอีกนึง